สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ นี่ค่ะมารอถ่ายลุงนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ่ายลุงจะกลับแล้วนะคะ ลุงจะกลับจำปาดงนะคะ ตอนนี้กำลังเก็บของอยู่นะคะ หลังที่จากที่ลุงมางานวัน อ่าขึ้นบ้านใหม่ของน้องแอนนะคะ ลุงก็จะกลับแล้วนะคะ นี่นะคะ ผู้ที่ติดตามมาด้วยก็บ่าวนุนะคะ นุก็เก็บของกลับแล้วนะคะ มาพร้อมลุงนะคะ ลุงพลกับป้าแตนก็กำลังจะ กลับวังจำปาดงแล้วนะคะ กลับจำปาดงแล้วนะคะ นี่นะคะ ป้าแตนก็ออกมาแล้ว
ไปเอาอยู่บุญละ
เตรียมตัวกะเอาเบิ้งเจ้าหรือว่าซีรีส์นั่น เออเจ้าเลือดสองตอน
ป้ากลับแล้ว กลับแล้วเนาะป้าเนาะอ่าเดินทางปลอดภัยนะคะ อ่ะโชคดีค่ะ ป้าก็กลับจำปาดง คุณตาชาญก็ไปเที่ยว โอ้ยบ้านนี้สิเหลือแต่เฮาเหงาเด้ คุณตาชาญเอ้ย
ไม่เหงาหรอก
โอ้ย ถ้าเบิ่งเด้อมาสิบ่เห็นข่อยข่อยสิบ่มาใกล้เบิ่ง
โอ้ยอย่าว่าสำคัญดิ
อย่ามาอ่าอย่าไปโดนเด้อ
อย่าว่าสำคัญดิ
ถ้า
ไม่โดนดอกไม่เกินอาทิตย์นะครับไม่เกินอาทิตย์
จ้า จ้า
ไม่เกินอาทิตย์ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ต้องมาอยู่แล้วนะครับ
โอเค มาเปิดมา
ถ้าติดใจก็ไม่แน่ใช่ไหมครับ
โอ้โห
โอ้ ย
นะ คำนี้อยากได้จังเลย
โอ
อยากได้จังเลยถ้าจิตใจก็
้
ติดเขายังกลับได้ใช่ไหม
ไม่ ใช่
แต่ติด
จิตใจลำบาก
โอ้โห
ถ้าติดเขายังกลับได้ครับจิตใจลำบากนะครับ
โอ้
หลงทางยังพอมีเวลากลับนะครับ ถ้าหากหลง
ของเราเนาะก็จะพาตาชาญไปปล่อยคำคมในทุกๆที่
ใช่
เออ
รู้สึกว่าตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้นนะ
เออ นี่
ตื่นเต้น
อ่า
จะได้
คนปาคนพาไปก็หล่อ
จะได้ไปเที่ยวอีก
คนไปด้วยก็หล่อ
ครั้ง
โอ้
ครั้งบรรปลายชีวิตของเราน่ะ
อ่าใช่
เออ เราแก่แล้วความของเราเรามีความสุขตอนแก่ก็ดีแล้ว
อืม ใช่
ได้สิ ได้สิพี่แดงได้สิเนาะ
เก็บแรงมาร้องคาราโอเกะกับพี่แดง
ใช่ใช่
คนอ่ะ คนพาเที่ยวก็ใจดีใจดี โอ
ใจดีด้วยนะค้รับโน่นครับ
ย เนาะโอ้นู่นนะ
รถจะพานำเที่ยว
นู่นรถพานำเที่ยวนู่น
นู่น
นู่นรถเก๋งคันใหม่หรูหราด้วย โอ้โห โอ้โห
ไปได้ทุกที่
ไปได้ทุกที่
พาตาไปเที่ยวนะครับพาตาไปเที่ยวตาก็ต้องรีบขอบคุณหลานชายมากๆนะครับ
อือหือ
ทีนี้ตาจะต้องราตรี
โอ้ นะคะตอนนี้ลุงก็จะ
บอกพร้อมกัน พร้อมกัน
ไปแล้วนะคะ ลากลับจำปาดงแล้ว โอ้
เมื่อเช้าหมอกโอ้สวยงามมากเมื่อเช้า
ปิดกันไว้
เอาเอากุญแจมาล็อกเลย ล็อกให้ย่าอยู่ตรงนั้น
เออต้องพอไหม
ดูตรงนะ
ลุงโชคดีนะ
<laughs> ไปแล้วลุงไปแล้ว
นี่นะครับ
ไปแล้ว
เอาดูตาชาญด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
แต่รถที่โกอยู่ไหนข้างหลังครับ
แล้วก็แล้วแม่แม่สูก็บอกฝากดูหลานชายด้วยนะอย่าให้ห่างสายตา จะแย่งไป
<laughs> ลุงยิ้ม
ตายแล้ว ดูสิ โอ้อยากหนุ่มมันพี่เก๋
อ้าว
โอ้อยากจะ
ไปแล้วไปแล้วเอ้า
ลอกภาพเลยตา
ป้ายังไม่
ลอกภาพเลย
ป้ายัง
เฮ้ยขอโทษนะเนาะ
โอ้ย
เดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรให้ตาติดต่อ
คือไป คือไปเขาจะนั่มหาด้วยล่ะ
แม่บอกว่า แม่บอกว่าให้ให้ไปบอกป้าด้วยนะ ตาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวตาโทรไปหาป้าพอดีเมื่อเช้าป้าก็มาเลย
ไม่
ขนาดไปนู่นยังได้ตาม
ป้าบอกแล้วบอกว่าฝากดูเด็กน้อยด้วยนะ
เออขอดูเด็กน้อยไม่ใช่ว่าไปคืนนี้พรุ่งนี้ร้องไห้กลับมานะ
นะ โอ้ ยากแล้วยาก
อย่า
ต้องมาร้องต้องมาร้อง
เพราะว่าไปไปนู่นก็ได้ตามนะตาน่ะ
บอกยากเลยต้องต้องมาร้องอยู่ที่ห้องถ้าร้องไห้
ต้อง ว่ากล่าวแล้ว
ครับผม
ขนาดจะไปนู่นเขายังนั่นนั่น
อ่า อ่า
ไปนู่นน่ะมันมาไม่ได้นะ
ลุงมาอีกแล้ว
โทรศัพท์กันนะผม
เดี๋ยวลุงลืมอะไร
มาได้มาได้สิมาได้สิไปเรา
อืม
ไปครับโชคดีนะ
สวัสดีครับ
อ้าวโชค
ครับ
ครับสวัสดี
ดีค่ะ ใบบุญไปแล้ว
ครับ
พี่แดงนะครับ
ไปแล้วไปแล้วจ้า
สวัสดีครับเดินทาง
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ตอนนี้ก็เดินทางสองเส้นทางนะฮะทีนี้ก็จะลุงป้าไปจำปาดง
จ้า เดินทางปลอดภัยกันทุกคนเลยนะคะ
เชียงรายนะครับ
ต่างคนต่างเดินทาง
ต่างคนต่างเดินทาง
ครับแม่
ค่ะ ส่งลุงแล้วก็ส่ง อ่า คุณตาชาญนะคะ วันนี้นะคะ
ไปส่งตาชาญขึ้นรถนะฮะ
ส่งป้าส่งลุงแล้วก็ส่งคุณตาชาญนะคะ
ลุงป้าก็ขึ้น ป้าขึ้นรถแล้ว แผนวางไว้ล่วงหน้า
โอ้โห bye bye หน่อย bye bye หน่อย
บ๊ายบายประมาณ
โอ้ เยี่ยมเลย
ยาวๆไปเลย
โอ้โห
เที่ยวเผื่อด้วยนะตาชา
นี่ รถพาเที่ยวมาจากญี่ปุ่นนะคะ มาจากญี่ปุ่นด้วยนะคะ น้องมิยุกินะคะ นี่นะคะรถลุงก็กำลังจะเดินทางเช่นเดียวกันลุงไปจำปาดงนะคะ ตาชาญไปเที่ยวนะคะ ไปพร้อมกันเลยนะคะ ส่งทั้งคุณตาชาญแล้วก็ส่งทั้งลุงพลป้าแตนนะคะ นี่นะคะ อ้าวลุงไปแล้วปิ๊กปิ๊ก ไปแล้วนะคะ เนี่ยไปแล้ว ลุงพลไปแล้วนะคะ แล้วก็ส่งคุณตานะคะ ทีนี้ส่งคุณตาชาญจะตามไปนะคะ อ่ะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ไปสองคนนะคะหนูไปขอนแก่นนะคะ
จ้าโชคดี คงไม่ลืมอะไรนะ
ไม่ลืมแล้วครับ
<laughs> เอาไปทุกอย่างแล้วเนาะ อ่าโชคดีค่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะ
ตาไม่ต้องห่วงอะไรดอกเด้อ
จ้า ตาก็จะไปเที่ยวค่ะ ตาก็จะไปเที่ยวให้สนุกอ้าวปลอดภัยนะคะ
ครับ
จ้า รถเน่งคุณเน่งก็ไปเหมือนกันนะคะนู่นค่ะ ไปกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นะคะ นี่ค่ะ อ้าว ดีใจด้วยกันนะคะ ทุกคนนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ
เดินมา
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยดูโฆษณาให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ